Some happy thing is trying to make me smile. Some happy things make me stop for a while. But some happy things are going out of style, and I don't want to wait and be too late. Some happy things make me wonder why. Some happy things make me want to try harder. But some happy things make me want to cry, 'cause I just can't take happy heartache. Don't you worry too much if you're feeling down. Make sure.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากสาวลิน in Finland จะมาทักทายเช่นเคยนะคะนี่อยู่ในครัวเหมือนเดิมเลยจ้ะวันนี้สาวลินอยากกินพาย เห็นอยู่ที่ไอ ที่เลี้ยงเด็กหน่อยนะจ๊ะที่ทำงานที่สาวลินเพิ่นนั่นไอที่สาวลินไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะมื้อนี้เขาเขาอบอันแพนเค้กกันหอมหอมหอมกลุ่มอันนั้นเลย กลุ่มในอันที่เฮ็ดงานเลยจ้ะมื้อนี้สาวลินก็เลยแบบอุ้ยเฮ็ดพายกินกับกาแฟก่อนนะบ่ได้กินพายนานแล้วพี่น้อง ก็เลยเออเฮามีบลูเบอร์รี่หลายๆเนาะจ้ะอยู่ในตู้ฟรีซเฮาเนาะ ก็เลยจะมาเฮ็ดพายจ้ะวันนี้ก็เลยจะพาทำพายบลูเบอร์รี่พายเออบลูเบอร์รี่แบบ พายแบบทางฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะสาวลินก็เคยเฮ็ดไปหลายรอบแล้วล่ะจ้ะคลิปนี้แต่หมายถึงว่าไม่ได้ทำนานแล้วเอามาเกริ่นใหม่เล่าใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาทำพายกันเลยจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์สาวลินนะจ้ะว่ามีอย่างเนี้เนาะ เครื่องก็เออจะเยอะนิดหน่อยเยอะนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่ามีอะไรบ้างเนาะจ้ะ นี่จ้ะส่วนผสมทั้งหมดได้จ้ะของสาวลินนะจ๊ะ มีหลายอย่างมากมาย อันนี้ก็คือบลูเบอร์รี่ของเราแช่ฟรีซเอาออกมาเมื่อกี้บลูเบอร์รี่ป่าแช่ฟรีซของปีที่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทำ พายบลูเบอร์รี่กินเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเครื่องทั้งหมดนะจ๊ะเดี๋ยวสาวลินจะเขียนไว้ใต้คลิปเนาะจ๊ะเขียนไว้ใต้คลิปเนาะจ๊ะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันจ้ะ อันดับแรกเนาะจ๊ะสาวลินจะใส่ น้ำตาล เดี๋ยวที่ตวงอยู่ไหนล่ะบัดนี้ เอออยู่นี่ น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่หวานมากหวานน้อยเราจะทำแป้งฐานมันก่อนเราจะทำฐานมัน อันนี้ประมาณครึ่งของ dl เนาะ เสร็จแล้วแล้วก็จะใส่ไข่ แล้วก็มี ผงฟู เอาช้อนก่อน อันนี้ผงฟูประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะใส่แป้งสาลี แป้งสาลีเราเอาลงไปประมาณครึ่ง ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็อะไรอีก อันนี้ข้าวโอ๊ตจ้ะ ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตดิบที่ยังไม่สุกนะ แล้วก็จะใส่ตวงประมาณสี่หนึ่ง สอง สาม สามพอไหม สี่แล้วกัน ไปไหนจ๊ะอันนี้ก็เนยเค็มละลายนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้คือเห็ดฐานพายด้วยจ้ะ ฐานไอฐานพายบลูเบอร์รี่ของเราเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนใส่ถาด ถาดที่เราจะเอาเข้าอบเนาะจ้ะ ไซส์อะไรไซส์ประมาณไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าก็ต้องให้มันใหญ่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอ ถ้าเราเห็ดหนาแล้วมันสิหล่นนะจ๊ะ ก็ให้มันใหญ่กว่าอันนี้จักหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเล็กเกินไปมันก็จะล้นใส่ไม่ได้ แล้วก็จะแผ่ฐานของเราให้ทั่วพิมพ์เนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เขาก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเป็นประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาทำหน้าบลูเบอรี่กัน อันนี้ก็คือนี่สาวลินเก็บปีที่แล้วเลยจ้ะบลูเบอรี่ป่า มันจะไม่ค่อยหวานเนาะมันจะอมเปรี้ยวนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะเขาก็ต้องมาปรุงรสมานิดหน่อยก่อนจะเอาลงหน้ามัน เราก็จะใส่ โอ้ยแกะยาก กะก่อนว่าจะใส่เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ อันนี้หนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ อ๋อ อันนี้มันไม่มีความ หวานมากหวานมันอมอมหวานนิดเดียวแต่มันจะอมเปรี้ยว สาวลินก็จะใส่อัน อ่าน้ำตาลวานิลา ไปคลุกในนี้นิดหน่อย ให้มันมีอมอมหวานนิดนึง อืม มีกลิ่นวานิลาด้วย เดี๋ยวใส่อีกนิดนึงอยู่ไหนวะ ใส่อีกนิดหน่อย น้ำตาลวานิลาให้มันมีกลิ่นหอมของวานิลาแล้วก็เอ่อมันเพิ่มความหวานให้ด้วย อืม ไม่ต้องใส่มากเพื่อนๆใส่แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่หน้านี้ หิวกาแฟ หิวขนมพายอยากกินขนมพวกเอ็นแพนเค้กน่ะนะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานแล้วเขาอันคนในครัวก็อบแล้วโอ้ยหอมฟุ้งไปทั่วเลยสาวลินแบบโอ้ยทำไมอยากกินจังเลย กลับเมื่อนี้ละไปเฮ็ดพายบลูเบอร์รี่กินก่อนนะปะ นี่ละเออไม่ได้ทำนานแล้วรู้สึกว่าอยากกินมากตอนนี้เราก็ใส่ไว้ก่อนเลยจ้ะ แล้วก็มาผสมอีกรอบหนึ่ง ผสมผสม ผสมหน้ามันอีกรอบหนึ่งก่อน ก็คือเอาถ้วยอันเก่านี่แหละ เราก็จะใส่ไข่หนึ่งฟอง ใส่ไข่หนึ่งฟองแล้วก็อันนี้ kermaviilä วิวีลิ kermaviili มันคล้ายๆ คล้ายๆโยเกิร์ตบ้านเราจ้ะเพื่อนๆถ้าถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับอืม ก็เหมือนอะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินี่สิก็ได้นะพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นคล้ายครีม ครีมนมเปรี้ยวน่ะ อันนี้มาใส่ในนี้ อันนี้มันจะไม่มีรสชาติหวานเลยจ้ะมันจะอมเปรี้ยวหน่อยๆ เปรี้ยวนิดเดียวไม่มากถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนคล้ายๆโยเกิร์ตรสธรรมชาติน่ะ ไม่มีรสชาติเลย ทีนี้เราก็ใส่ไข่ไก่แล้ว เอ่อกระมาวิลีแล้วแล้วก็ น้ำตาลวานิลาอีกรอบหนึ่งจ้ะเพราะว่ามันไม่หวาน น้ำตาลวานิลานี่ใส่สองช้อน อืม สองโอเค แล้วเราก็จะตีให้มันเข้ากัน ไฟก็เออ อันนี้ถ้ามันข้นไปเลยจ้ะเดี๋ยวสาวลินจะบางคนก็ชอบข้นก็ก็ใส่แบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าสาวลินจะ เจือนาอ่าเจือนมไปนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แบบไม่ให้มันมันข้นเกินไปมันหนืดเกินไปเดี๋ยวเอานมมาก่อน สามารถเติมนมได้นะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะเอานิดเดียว เพราะว่ามันหนืดเกินไป นี่มันก็จะแบบโอ้ยไฟไม่ดีเลย ก็จะเพิ่มแบบเออให้มันเหลวขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้มันหนืดเกินไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะแค่นี้แหละแล้วเราก็นี่เอามานี่เทใส่นี่เลยราดเลย เดี๋ยวชิมหน่อย ใส่ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง จืดมากเลยเพื่อนๆน้ำตาลเนี่ยขอเพิ่มเป็นอีก ต้องใส่น้ำตาลอันนี้มันถึงจะ ความหวานมันไม่ออกมาไหม ขอเพิ่มน้ำตาลอีกหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะตีไปเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆน้ำตาลปกตินะเมื่อกี้เป็นน้ำตาลวานิลา ชิมนิดหน่อย ดูดีขึ้นมา นิดนึง โอเคแล้วเราก็มาราดตรงนี้ เห็นไหม นี่แล้วเราก็เกลี่ยอีกรอบนึงประมาณนี้นะจ๊ะเนาะเขย่าเขย่าให้มันทั่วหน้า ไหลๆมันนิดนึง เดี๋ยวมันหน้ามันไอ้นี่มันจะแห้งไง นี่จ้ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอบกัน อบอยู่ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวลินเอาไปอบกันด้วยจ้ะ เป็นไงหน้าตาน่ากินเนาะแค่นี้ก็น่ากินแล้ว ดูเพื่อนๆโอ้ยมันสวยงามมากจ้ะดูเลย อันนี้มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นตอนกลางวันถ่ายไม่ทันเพื่อนๆแบบว่า คือ ไอหิมะปนปนน้ำเนี่ยจ้ะแต่ว่ามันตกลงมาเหมือนปุยนุ่นแบบก้อนใหญ่ๆนะเพื่อนๆ คือมันสวยมากเลยเพื่อนๆ ดูมันเม็ดใหญ่มากเลยจ้ะเม็ดเป่งมากเลยจ้ะมันร่วงลงมาน่ะ ว้าสุดยอดอะ ลูกใหญ่มาก อู้ยเป็นตาสะออนพี่น้องอันมันงามนะจ๊ะธรรมชาติมันงามดูสาวลินจ้ะนี่ อุ้ยดูดูหล่นใส่หน้าอันก้อนบักใหญ่เลยดูดูดู อันนี้ใส่ถุงมือทำขนมยังไม่เอาเลย ป๊าดคือมันก้อนใหญ่มาก ดูเพื่อนๆแบบ ก้อนใหญ่เหมือนเหมือนเหมือนนุ่นร่วงลงมาจากฟ้าน่ะเพื่อนๆมันอมน้ำแล้ววันนี้มันก้อนใหญ่แบบอุ้ยสุดยอดอ่ะมัน นี่มันก้อนใหญ่มากเลยเพื่อนๆ มันสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆเลยเพื่อนๆตกมาไหมใส่มือไหม อันนี้ก็ยังบ่หั่นเดเย็นนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าสิกินแหละอุ่นๆอยู่นี่แหละจะตัดแล้วต้มกาแฟไว้แล้ว หิวแล้ว อันนี้ให้สามีก่อนสามีจะกินกับกาแฟ มันยังนิ่มอยู่เห็นไหมมันยังไม่เซ็ตตัวเห็นไหม มันยังเป็นแฉะๆอยู่ ถ้ามันเซ็ตโตมันสิไอเป็นแบบแข็งกว่านี้จักหน่อยนะจ๊ะเนาะหมายถึงว่ามันไม่เหลวกว่านี้อ่ะ ถ้ามันใหม่มันก็จะเหลวนิดนึง อืม ต้องรอให้มัน เซ็ตตัวจริงๆอ่ะมันถึงจะอร่อย อันนี้ให้สามีก่อน อันนี้แรกให้สามีก่อน น่ากินไหมเพื่อนๆ เห็นไหมมันยังเยิ้มๆอยู่ ให้สามีก่อนนะคะ ได้เวลาชิมแล้วจ้ะเพื่อนๆ ต้มกาแฟเรา โอ้ยกาแฟก็ร้อนร้อน โอ้ยร้อนมาก ปะติโตนี่คือห่อนแห้งใช่ปะ อ่าชิมชิมชิม อืม อืม อืมแซ่บ อร่อย ป๊าดมาแซ่บแท้ แซ่บโคตรโพ่ อืม ไม่ได้บอกเลยเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆอร่อยมาก เออ อืม นานๆมากินเหรอมั้ยอืม พอดีมากเลย ไม่หวานมากแล้วก็ไม่ไม่เปรี้ยว อาจจะมีเปรี้ยวนิดนึงน้อยมากแต่ความหวานแบบใส่น้ำตาลเพิ่มไง ถ้าไม่ใส่น้ำตาลพี่น้อง ปากแลแล้วข้าวเดียว ฟันก็ฟันก็นี่ถ้าถ้ากินบลูเบอร์รี่เนี่ยฟันดำปากดำบลูเบอร์รี่มันออกมา ถ้าไม่ใส่น้ำตาลซอยจะเปรี้ยวบลูเบอร์รี่ปลามันจะเปรี้ยว เอาแล้วเวลาเอามาเฮ็ดขนมหรือเฮ็ดของหวานเนี่ย ต้องใส่น้ำตาลทุกครั้ง โอ้ยอร่อยมากเพื่อนๆอืม อืม อีนี่แซ่บอีนี่ ไม่ได้กินโดนวะ ไม่ได้กินโดนมันมันแซ่บ อืม มันอร่อยมันพอดีมากๆพอดีมากๆเลยเพื่อน นวลในปากอืม โอ้ยอร่อยโคตรโพ อืม แซ่บอีหลี เมียส สามี อังก็คือแบบ สามีบอกโย อร่อย อืม อร่อยมาก แซ่บ มือดำไปเลย อืม อร่อยว่ะ อืม Saa ottaa lisää, jos haluaa. อืมปากดำ กินบลูเบอร์รี่ย่ำได้ปากแหล่ปากดำ อร่อยมากเพื่อนๆ ขอบอก พอดีมาก อืม หมดแล้ว อืม อืม โอเคค่ะเพื่อนๆจ้าไปแล้วจ้าคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามได้รับชมคลิปสาวลินนะจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
Some happy thing is trying to make me smile. Some happy things make me stop for a while. But some happy things are going out of style.